ปริพาชกแต่ก่อนยังไม่อยากกล่าวตู่ผู้เจ้าเลย ได้ข่าวว่าผู้เจ้าสอนให้ให้ทานกับสาวกตัวเองเท่านั้น ข้าพงไม่อยากกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยถ้อยคำที่ไม่จริงอยากจะถามต่อหน้าเนี่ยนะว่าพูดงั้นจริงป่ะ ใช่ไหมผู้เจ้าบอก เราไม่ได้กล่าวเช่นนั้น เมื่อคืนก็อ่านพระสูตรให้แล้วใช่ไหม อย่างเงี้ย ดังนั้นโทษของการที่ไม่พูดคำพุทธเจ้าคืออะไรก็กล่าวตู่คำศาสดาไง ทำกรรมกับผู้เจ้า ผู้เจ้าเคยมากล่าวตู่เราไหมล่ะ ใช่ไหม เราไม่เคยฆ่าสัตว์ผู้เจ้าเคยมาบอกไหมเธอเป็นคนฆ่าสัตว์เราไม่เคยลักทรัพย์เธอเป็นคนลักทรัพย์ ผู้เจ้าเคยเบียดเบียนเราด้วย มิจฉาวาจาไหม โกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดกับพวกเราไม่เคยแต่เรากำลัง ทำกับผู้เจ้าใช่ไหม แค่เราไม่ทำกับผู้เจ้าในทางที่ไม่ดีทำกับท่านดีๆตรงๆง่ายที่สุดเลยท่านพูดอย่างไรก็ก๊อปปี้ไปอย่างก๊อปปี้ส่งออกไป ใช่ไหม นั้นหลักการเราก็ไม่มีอะไรก๊อปปี้คำพุทธเจ้าเพื่อเจตนาเพื่อให้คนได้เสพคบ ได้ฟังคำพุทธเจ้าโดยตรงว่าพุทธเจ้าพูดอะไร อยากให้มหาชนได้รู้พระพุทธเจ้าพูดอะไร ส่วนเขาจะศรัทธาไม่ศรัทธาเชื่อไม่เชื่อ อีกเรื่องหนึ่ง ใช่ไหม อยู่กับอินทรีย์แต่ละคน แต่อย่างน้อยเขาได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าพูดอะไร ทำวัดสวดมนต์อ่ะพระเจ้าพูดว่าอย่างไง เอาไปฟังจริงไหมเราก็จะได้คำตอบนะ <laughs> มันง่ายครับเพราะมันเป็นศาสนาของพระเจ้า ศาสนาคือคำสอนคำสอนของพระเจ้าก็ต้องถามว่าพระเจ้าพูดอะไรอ่ะจะไปถามใครอ่ะ บางคนบอกต้องไปเรียนคัมภีร์พระเวทถึงจะรู้ศาสนาพุทธไปอีกเรื่องแล้วใช่ไหม ก็ถามว่าคัมภีร์พระเวทใครแต่งบอกฤาษี18ตนแต่งอ้าวไปถามฤาษีอยากรู้เรื่องของพระเจ้าไปถามฤาษี มันเข้าใจผิดกันหรือเปล่า อยากรู้คำสอนพระเจ้าก็ต้องถามคำสอน ของคนบัญญัติใช่ไหม ก็เหมือนภิกขุรูปหนึ่ง บวชกับพระเจ้า แล้วลาสิกขาไป <coughs> แล้วเที่ยวไปประกาศว่า เขารู้ทั่วถึงคำสอนพระเจ้าหมดแล้วล่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย นะ พระเจ้าได้ข่าวว่าไง พระเจ้าตามไปถึงที่สำนักเลย แล้วก็ถามคนนั้นที่สึกไปบอกว่าได้ข่าวว่า เธอประกาศว่าเธอรู้ทั่วถึง คำสอนของเราหมดแล้วนะ รู้ทั่วถึงอย่างไรลองกล่าวไปสินะ ถ้ากล่าวถูกจะอนุโมทนาถ้ากล่าวไม่ถูกจะเสริมให้สมบูรณ์ <laughs> พูดไม่ออกเลย คนบัญญัติมาเองใช่ไหม อย่างเงี้ย เห็นนะ ก็ในเมื่อเรากำลังศึกษาศาสนาศาสนามาจากศาสนีศาสนาคือคำสอน